สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องของแม่เสือสาว ตัวแสบ เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขณะนั้นผมดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้เกิดเหตุฆาตกรรม สจ.เขตปทุมธานี เกิดเหตุคนร้าย ฆ่า ชิงทรัพย์ รถยนต์ โดยเฉพาะรถโฟร์วิน รถโฟร์วินไดที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ในหลายพื้นที่ ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และ พื้นที่เขตภาคเจ็ด ตำรวจก็ช่วยกระดม สืบว่า ใคร เป็นผู้ก่อเหตุ ไอ้พฤติการลักรถ เป้าหมายของพื้นที่ภาคเจ็ดใครเป็นผู้ก่อเหตุบ้าง ผมมีอยู่ในบัญชีอยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มไหนแก๊งไหนบ้างคือพวกนี้จะมีเป้าหมายต่างกัน พวกที่ก่อเหตุเพื่อจะ เอารถสิบล้อก็จะเอารถสิบล้อ เอารถแท็กเตอร์คือรถไถนาสองเพลา ก็จะเอารถไถนาสองเพลาพวกก่อเหตุเอารถ ปิกอัพ รถโฟร์วีลก็จะเอารถโฟร์วีล พวกก่อเหตุ เอารถเก๋งก็เป็นรถเก๋งนะครับ หลังจากที่เขาก่อเหตุแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอู่ซ่อมรถ อู่ซ่อมรถที่ รับมาจากบริษัทประกันหรืออู่ซ่อมรถทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นรถโฟร์วินไปเกิดอุบัติเหตุชนเละเลย เละเลยก็จะลากเข้าไปที่อู่ซ่อมอู่ซ่อมก็จะตีประมาณค่าซ่อมว่า สี่ถึงห้า แสนบาท ถ้าไปซื้ออะไหล่มาทำนะครับมาทำสี ทำประกอบให้เป็นรูปแบบเดิมก็จะใช้เงินประมาณ สี่ถึงสี่ถึงห้า แสนบาทในการซ่อม ไอ้พวกนี้ก็ใช้วิธีง่ายๆคือไปลักรถเขา นะครับ แล้วก็เอารถมาถอดอะไหล่ อะไหล่บางยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีบาร์โค้ดต่อเข้าไว้ เช่นรถ อีซูซุ โตโยต้า เขาจะมีรหัสลับตอกไว้ตามชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แต่พวกนี้ไม่สนใจครับ มันจะเอารถมาแล้วมาถอดเครื่อง ปลอมแปลง เลขหมายเครื่องยนต์เครื่องยนต์แต่ละ แห่งหรือตัวถังเนี่ย มันก็จะมีเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ไอ้พวกนี้มันมีวิธีการที่จะตัดเลขคัสซีตัดตัวถังตัด ดัดแปลงเลขเครื่องยนต์ ก่อเหตุระบาดมากเลยนะครับ จนเป็นปัญหาหลักของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเวลานั้นว่า ให้ปราบปรามคนร้ายแก๊งนี้ให้ได้ที นะครับ ผมก็ได้ประสานงานกับทางพื้นที่เกิดเหตุในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง กองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ผมไปสงสัยคนร้ายกลุ่มหนึ่ง นะครับ ซึ่งผมเคยจับกลุ่ม นะฮะ จับกลุ่ม คือ แก๊งไอ้เจิดตาเดียว กับ ไอ้ยุทธอู่ทองผู้ใหญ่ยุทธอู่ทองนะครับ ไอ้ยุทธอู่ทองนี่จะเอารถสิบล้อ รถหกล้อรถปิกอัพ แต่ไอ้เจิดเนี่ยจะเอารถเก๋งด้วยรถปิกอัพด้วย พฤติกรรมก่อเหตุเนี่ยจะรุนแรงมากคือจะ จัดการเจ้าของรถจัดการเจ้าของรถเลยนะครับถ้าลักเนี่ยถือว่ายัง ยังแค่ลักทรัพย์แต่นี่ถึงกับฆาตกรรม เจ้าของรถแล้วก็ชิงรถไป ปกติคนร้ายที่ลักรถเนี่ยไอ้พวกนี้จะไม่ ฆาตกรรมเจ้าของรถนะฮะ มันก็จะเอาแค่รถ ถ้าเกิดถูกจับได้ก็โดนแค่ลักทรัพย์รับของโจร โทษก็จำคุกห้าปี แต่พวกฆาตกรรมเจ้าของรถเนี่ย โทษประหารชีวิตนะครับ เราตามสืบแก๊งนี้หลังจากที่ผมจับไอ้ยุทธอูอู่ทองครั้งแรกผมยังไม่ได้ วิสามัญนะฮะ จับไอ้ยุทธก่อน สาเหตุที่จับเพราะว่าเข้าไปก่อเหตุสังหารวิศวกร ของโรงงานของท่านสสสุพรรณบุรีท่านหนึ่ง เสียชีวิต สมัยนั้นมันปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้าผมยังดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดอยู่นะครับ ผมก็เข้าไปทำการจับกุมได้ นะครับ ผู้ต้องหาก็ให้การรับสาภาพ แต่ว่าศาลชั้นต้นพิพากษา ประหารชีวิต และลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตแต่เขาประกันตัวมาพอศาลชั้นต้นประกันตัวมา อยู่ระหว่างอุทธรณ์มันก็ไปก่อเหตุอีก โดยคราวนี้ไปร่วมกับแก๊งไอ้เจิดตาเดียวนะครับ ไอ้เจอตาเดียวเนี่ย มีลูกสาวนะครับ ซึ่งตอนนั้นลูกสาวของ ไอ้เจอตาเดียวเนี่ย มาได้กับ ไอ้ผู้ใหญ่ยุทธอู่ทอง อยู่นะครับ ลูกสาวคนนี้นิสัยก้าวร้าว แล้วก็ เป็นคนที่สังหารเหยื่อได้ด้วยตัวเอง เรียกว่าเป็นแม่เสือ แม่เสือสาวเลย นะครับ หลังก่อเหตุเนี่ย เขาหลบหนีเขามีเซฟเฮาส์เขาไปซื้อที่ที่สหกรณ์นิคมที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี หลังก่อเหตุก็จะไปหลบซ่อน ชำแหละรถเรียบร้อยเอารถไปขายเรียบร้อยก็จะไปหลบซ่อน ที่ สหกรณ์นิคมนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย เราก็ติดตามพฤติการเขา จนกระทั่ง ค่อนข้างจะมั่นใจว่า น่าจะเข้าไปอยู่ที่บ้านพักที่สหกรณ์นิคม อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นะฮะ ผมก็วางแผน โดยมอบหมายให้พันตำรวจโทเกรียงศักดิ์ผ่องเกษม สวป สวปคือสวัสดิ์ป้องกันปราบปรามของสถานีตำรวจภูธรไซโยก
睁开眼，见证血色语言，不去渴望住虚张的表演。On my way，乘着翅膀飞跃，奔驰至的终点，奇迹之战。
ดาวน์โหลดและเล่นมูคลาสสิกเดี๋ยวนี้
จองเที่ยวบินราคาถูก ค้นหาดีลเที่ยวบินดีๆได้บนแอป ทริป ดอท คอม
ซึ่งผมแต่งตั้งให้พันตำรวจโทเกรียงศักดิ์ผ่องเกษมเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดเฉพาะกิจ ของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีที่ผม เป็นผู้บังคับการนะฮะ ให้รับผิดชอบพื้นที่อำเภอไซโยกทองผาภูมิสังขะศรีสวัสดิ์สี่อำเภอ กำลังก็จะประกอบด้วยจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์แก้วอยู่ ที่เป็นลูกน้องคนสนิทผม ท่านคงจะจำได้ชูศักดิ์แก้วอยู่ที่ ร่วมกับผม ไปตี เสือดำ แม่น้ำน้อยโดยไปกันแค่สามคนมีผม จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์แก้วอยู่แล้วก็ สิบตำรวจตรีสุกิจโคตุธานะครับปัจจุบันเกษียณแล้วเป็น ร้อยตำรวจเอกสุกิจโคตุธาส่วนจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์เนี่ย เสียชีวิตไปขณะยังรับราชการอยู่นะครับหัวใจวาย ไขมันในเส้นเลือดสูงแล้วก็ หายใจไม่ออกหัวใจวายตายไปนะครับ ผมก็วางแผนว่า ให้สารวัตรเกียง ช่วยสะเดาะเคราะห์รอบเหมาเลยนะ เพราะเขาก่อเหตุ ฆ่าคนอื่นมาเยอะแล้ว มันไม่ไหวแล้วนะครับ ไอ้เกียงจัดการให้หมดเลย แต่เกลียงเนี่ยเขาจะเป็นคนจิตใจดี นะครับ กลัวว่า จะไม่ช่วยสะเดาะเคราะห์ให้ ผมก็ตีรถขึ้นไปด้วยนะครับตีรถขึ้นไปด้วย ตีจาก กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะฮะ เพื่อจะรีบตีขึ้นไปไปปิดล้อมคนร้ายด้วยนะฮะ ถ้าผมไปเนี่ยสะเดาะเคราะห์รอบเหมาแน่นะครับ กำลังไอ้ไอ้เกียง ไอ้เกียงศักดิ์ผ่องเกษมเนี่ย ก็ไปขอกำลังตำรวจภูธร ของสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิเอาพวกสายสืบมาร่วมได้อีกสัก สิบคนเพราะกลุ่มคนร้ายเนี่ยมีทั้งหมดเดี๋ยวนะฮะ วันนั้น วิสามัญไปได้หนึ่ง จับเป็นได้สามแล้วก็แม่เสือสาวนี่หลบหนีไปได้นะฮะ ไอชูศักดิ์ก็ใจร้อนตามภาษาไอชูอะฮะ มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไงไอชูเนี่ยกับไอเกียงบอกไอเกียงมึงเอาไอชูให้อยู่นะต้องห้ามมันให้อยู่นะ ไอชูกับไอเกียงนี่ก็ขับรถเข้าไป ก่อนจะถึงบ้านของเป้าหมาย ไอ้พันตำรวจโทเกียงศักดิ์กับจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์นี่ก็ ย่องเข้าไปนะครับย่องย่องเข้าไปที่บ้านมันนะครับย่องเข้าไปที่บ้านนะฮะ ปรากฏว่า หมาเห่า หมาเห่า ไอ้พวกนี้มันเสืออยู่แล้วไอ้เจิดตาเดียวเนี่ยรูปร่างมันใหญ่โต ล่ำบึกเลยนะครับสูงใหญ่สูง จะเกือบร้อยเก้าสิบนะครับ ไอ้เจิดยิงสวนนะไอ้เจิดกับไอ้ยุทธอู่ทองนี่ยิงสวนตำรวจเลยปึ้ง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 ยิงมาตำรวจก็ยิงสวนกันไปนะครับ ไอ้จ่าชูเนี่ยไอ้เกียงอีกคนนึงไอ้เกียงวิ่งประชิดบ้านแล้ว อีกคนวิ่งสวนไอ้เกียงมา ไอ้เกียงยิงไม่ทันครับ ไอ้เกียงไม่สามารถที่จะยิงต่อสู้กับคนร้ายได้ทันเลยตบได้ปืน ตบได้ปืนกล็อกฮะ ไอ้เกียงนี่ใช้ปืนกล็อกและใส่แม็กยาวไปเลยนะครับแม็กบรรจุสามสิบสามนัดฮะ พอตบไปปั้งเนี่ยตูดแม็กหลุดครับตูดแม็กหลุดตูดแม็กหลุด ลูกกระสุนไหลปลอดออกหมดเลยไอ้เกียงเหลือกระสุนคาลังเพลิงแค่นัดเดียว เกียงก็ยิงต่อสู้ไปนัดเดียวนะฮะ แต่จูจ่าชูศักดิ์นี่ใช้ปืน เอส เค เอส เค สามสิบสาม ที่ใช้กระสุน เอ็ม สิบหก อ่ะฮะ กระสุน ห้าจุดห้าหก ไอ้ชูศักดิ์ก็ยิงสวนไปเปิดเข้าไป กระสุนถูกไอ้เจิดตาเดียวตาย แต่อีลูกสาวเนี่ยลูกสาวไอ้เจิดตาเดียวเนี่ย ชื่อ จอจานจอจานเนี่ยมันชื่อจิ๋มชื่อ จุ๋มอะไรก็ไม่รู้นะฮะ สามารถหลบหนีไปได้ พร้อมอาวุธปืนพกสั้น ฝ่ายอายุธอู่ทองเนี่ย นะครับอายุธอู่ทองเนี่ย เมียมันน่ะ กอดเขาไว้ คืออายุธเนี่ยลูกสาวไอ้เจิดเนี่ยก็มาชอบอายุธอายุธนี่รูปหล่อนะฮะ และมีลูกของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งที่อู่ทองเนี่ยที่เป็นนักศึกษา ราชภัฏ แห่งหนึ่งเนี่ย มาเป็นเมียอายุธอยู่ด้วยนะครับอายุธนี่ขั้วสองคนเลยนะครับ พอ อีผู้หญิงนี่กอดเขาไว้เลยครับพอได้ยินเสียงปืนกลรัวปุ๊บก็กอดนะฮะ พวกเราเนี่ย พอเห็นผู้หญิงกับเด็กเนี่ยก็จะทำไม่ลง นะครับจะทำไม่ลง จะสงสารนะครับ อายุธนี่ก็กราบตีนเลยนะครับกราบตีนเลย นะฮะกราบตีนผมเลยว่า นายขอชีวิตไว้ครั้งหนึ่งเถอะ นะครับก็เที่ยวก่อนมึงมาจับมึงได้แล้วว่าจะทำผิดนี่ศาล พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตประกันตัวมาระหว่างอุทธรณ์มาก่อเหตุฆ่าเขาซ้ำซากอีก และใครยิงไอ้สจโดวะที่ปทุมอ่ะอายุธก็บอกมันไม่ได้ยิงเป็นไอ้ไอ้ ไอ้เจิดตาเดียวนี่ยิง นะครับหักหลังกันอะไรกันอย่างไงรายละเอียดไม่รู้คดีมันของทาง ภาคหนึ่งเขานะครับ เราก็เลยจับ ได้ ลูกน้องมันคนหนึ่ง อายุธคนหนึ่งอีผู้หญิงที่เป็นเมียอายุธนี่ที่ไปด้วยกันนี่ไม่ได้จับนะครับ แล้วก็ ลูกน้องอายุธอีกคนรวมทั้งหมดจับได้สามคนวิสามัญไปหนึ่งคน รวมไปสี่คนส่วนผู้หญิงที่เป็นตัวแสบเนี่ย หลบหนีไปได้ นะครับ เมียอายุธเนี่ย ไม่ได้จับ ที่ว่ากอดอายุธเขาไว้เอาตัวบังลูกปืนกลัวผัวจะโดนจัดการไปด้วยเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้จับ ตอนนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่ คดีนี้ จบไป ไอ้พันตำรวจโทเกรียงศักดิ์ผ่องเกษมเนี่ยก็มีผู้หญิงโทรมาติดต่อ นะครับโทรมาติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ไอ้เกียงนี้เขาเป็นชุดปราบปรามโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์และมือปืนรับจ้างด้วยนะฮะ โทรมาติดต่อ แจ้งว่ารู้เบาะแสของคนลักรถ นะ นัดให้สารวัตรเกียงเนี่ย ไป ตัวต่อตัวเลย มันจะบอกข่าวและจะพาไปชี้จุดให้อะไรให้นะครับ ไอ้เกียงมันเป็นคน ระวังตัวอยู่แล้ว มันก็สงสัย ว่าเอ๊ะ คนผู้หญิงคนนี้ไม่เคยรู้จักเลย นะครับ ไอ้เกียงก็ไปดูลาดเราจุดที่มันนัดว่า มันจะนัดมาทำอะไร ปรากฏชุดที่ไปดูเนี่ยปรากฏว่า พื้นที่ที่มันนัดเนี่ยเป็นบริเวณวัดแห่งหนึ่งนะครับ มีรถต้องสงสัยอยู่สองสามคันเลย นะฮะ ถ้าไอ้เกียงเข้าไปมันจัดการสังหาร สารวัตรเกรียงแน่เลยนะครับ เราก็ไล่ติดตามรถต้องสงสัยมาได้คันหนึ่งนะครับ เอามาเค้นสอบกัน มันก็รับสารภาพว่า อีแม่เสือสาวลูกไอ้เจิดเนี่ย โทรไปหลอกสารวัตรเกรียงว่าให้มาพบจุดนี้เพื่อจะแจ้งข่าวโดยบอกให้สารวัตรมาคนเดียวนะเพราะมันเป็นความลับถ้าสารวัตรเกียงเข้าไปที่เป้าหมาย ก็ โดนจัดการแน่นอนนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกที่ผมจะมาเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องคดีต่างๆที่สำคัญนะครับ และยังมีคดีมันๆที่เป็นไฮไลท์ของแต่ละเรื่องเนี่ย จะเอามาเล่าใน อี พี ต่อไปนะครับก็อาจจะสะดุดบ้างพูดไม่คล่องบ้างอะไรบ้างเพราะเพิ่งเริ่มทำนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่วยกันติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ